ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เรา
พี่จีเหรอคะ ผู้บริหารมั้งฮะคือไม่รู้ยังไงนะแต่ก็คำคำนี้เข้ามาในหัวหนึ่งคำเลยเพราะว่าช่วงนี้การทำธุรกิจเนาะแต่ต้องแบบมีคุยโทรศัพท์เรียกปั๊บไม่มา
เพราะคุยโทรศัพท์อยู่คุยงานอยู่ฉันจะไปซ้อมเทวูไม่ได้ฉันคุยโทรศัพท์ฉันคุยงาน
ก็จะแบบท่าน ซี อี โอ หนุ่มกำลังรุ่งเราก็ต้องปล่อยแกไปเราก็ซ้อมคนเดียวไปก่อน
ก็เดินออกไป ห่าง
คือด้วยความที่โบกับธามไทเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมทำงานด้วยกันมานานมากอะไรเงี้ย มันก็นานเกินไปละมั้งข้างหลังมันเริ่มด่าเรามันบอกเราเป็นเบแม็กบ้างหุ่นยนต์ช่วยเหลือมันบอกว่าเราเป็นไอ้ไอ้เต้าตุ๊ตาไอ้อ้วนแต่มันก็ชมนะบอกว่าถ้าเธอผอมอ่ะเธอก็นึกไม่ออกหรอกว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะตอนนี้มันดีแล้วแหละ พลังบวกเชิงลบปะวะมันชมหรือมันด่าวะตอนเนี้ยแต่ก็อืมทำให้ใจเพื่อนนะยาม ชุ่มฉ่ำหัวใจแน่นอนเพราะว่ามีหลายชาติที่คนได้ลุ้นกันค่ะว่าความรักของเขาทั้งสองคนหรือว่าสามคนจะเป็นอย่างไรฝากด้วยนะคะ
นี่มันความรู้สึกอะไรกันนี่
โอ้ย